สวัสดีค่ะ ก็เป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ สำหรับปฏิทินวันพระเดือนธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนั้นนะคะ ก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ วันแรกนะคะ วันอังคารที่ แปด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แรม แปด ค่ำ เดือนอ้าย ปีชวดนะคะ สำหรับวันพระของวันที่สองของเดือนนี้นะคะ ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ สิบสี่ ธันวาคม ปี สองห้าหกสาม แรม สิบสี่ ค่ำนะคะ เดือนอ้ายค่ะ สำหรับวันที่สามนะคะ ก็จะเป็นวันอังคารที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ปี สองห้าหกสาม นะคะ ตรงกับขึ้น แปด ค่ำ เดือนยี่ค่ะ และวันสุดท้ายของเดือนธันวาคมนะคะ วันพระตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ปี สองห้าหกสาม ก็ขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือนยี่ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมตลอดมานะคะ สวัสดีค่ะ